User 7964742 เปิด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  <laughs> เอ้ยคุณภารดี บ้านโป่งเลยจ้า สวัสดีสองทีค่ะลุง เฮ้ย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  ลุงขาลุงขา เขามีแต่พี่ขาพี่ขาไม่ใช่เหรอ พ่อค้าพ่อขาในตลอด <laughs> ตลอดทาง เอ้ยคนบ้านเราเนี่ยเห่อจังเลยไม่น่ามันนึงไม่ไปถึงไหน <laughs> โอเคไม่เป็นไรนี่คือเขากลับมาถึงเราแล้วกันนะ คุณลุงหนูฝึกหายใจทุกวันเลยครับโอ้โห หายใจไม่ต้องฝึกเพราะมัน auto มาตั้งแต่ในท้องแล้วหายใจรู้ไหม ออกมาก็หายใจเอง automatic แล้วนะครับ หายใจไม่ต้องฝึก แต่เรามีหลักของเรานะวิธีการของเราในการที่กักเก็บลมหายใจหรือว่าอากาศนั้นเอาพลังงานมาใช้วิธีของลุงที่แนะนำนั่นนะครับส่วนให้เขาไปลึกกักหรือว่ากลั้นนานๆนี่แหละคือพลังงานผสมจะแตกตัวมา ก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะนี่มันเป็นศาสตร์ใหม่ครับท่านนะเป็นศาสตร์ใหม่เป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ 21 ลุงค้นพบได้ด้วยตัวของลุงเองนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์มากมายมหาศาลก็เผื่อแผ่แบ่งปันแม้ว่าขณะนี้เวลา ตี 3 กับ 26 นาทีนะของคืนวันที่ 19 นะครับ 18 19 ใช่ไหมครับก็ยังต้องทำงานอยู่เพื่อที่จะบริการกับคนทั้งสองซีกโลก ฝั่งอเมริกาตะวันตกและบ้านเรานะครับ ดูสิครับใจลุงทำด้วยอะไร ใช่ไหมแต่โอเคเมื่อเวลาท่านได้รับประโยชน์เรียบร้อยแล้ว ลุงและคณะทำงานพึงพอใจอย่างยิ่งให้ท่านมีความสุขทุกคนทุกท่านจะเป็นหญิงชายต่างวัยต่างขนาดนี้เป้าหมายของลุงก็มีอยู่แค่นี้ส่วนทางท่านจะรับแค่ไหนเพียงใดก็ขอได้โปรด พิจารณาตัวเองนะยืนยันตัวเองสิ่งที่ลุงโทษสิ่งที่ท่านได้รับ ขอให้ วินิจฉัยด้วยตัวเอง โอเคเรื่องอย่างนี้มันเกินวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกวิชาการ นี่คือสิ่งที่เป็นสุดยอดเยี่ยมกระเทียมโทนแถมดองต่างหาก โอเคไหมครับ ทำไปตามปกตินะคะคุณ user 796 thank you very big ที่ใช้บริการลุงและคณะทำงานครับพัม จบ